เฮ้ยทำไมเราไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันก็จะนำพาไปสู่ความทุกข์ใช่ไหมทุกคน ก็ อืมเหมือนยึดถือแบบว่าไอเดียอะไรตรงนี้อยู่แล้วว่าแบบว่า appreciate ตัวเองแบบว่าร่างกายของเราแบบมันแตกต่างกันอะไรอย่างนี้มนุษย์เรามันก็แบบมีหลายแบบละหลายเราก็เลยเอาตรงนี้มาสื่อบวกกับช่วงหลังๆมานี้ค่ะก็จะแบบว่าอาการภูมิแพ้ผิวหนังของเรา มันกำเริบบ่อยแล้วมันคือเราก็เป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วมันก็เป็นเหมือนมันเป็นเหมือนโรคประจำตัวที่มันมันรักษาไม่หายแต่มันมันมันจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นหายหายอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่แบบดีขึ้นแล้วก็ช่วงที่แบบเฮอหนักๆอะไรอย่างงี้ใช่ ตอนนี้ดีขึ้นยังตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะก็ ก็อยู่อยู่กับมัน <laughs> อยู่กับมันแบบ happy ได้เพราะว่าคือเหมือนคือก่อนหน้านี้แล้วก็ไอช่วงที่มันเฮอหนักอะ เราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็แบบ down นะแบบเออทำไมเราต้องเป็นแบบมองตัวเองในกระจกแล้วก็แบบโอ้โหเป็นผื่นเต็มเลยแล้วอย่างนี้จะไปทำงานได้ยังไงแบบเป็นไอดอลก็ต้องแบบว่าแบบไปไปใช้หน้าตาสวยๆแบบว่าผิวดีๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ก็มีช่วงที่เครียดมากๆเหมือนกันแต่ก็ผ่านมาได้ใช่ เครียดมากภูมิคุ้มกันจะตกใช่ค่ะ แล้วก็ นอกจากเรื่องแบบว่า ก็เป็นความสวยงามอื่นๆอย่างเช่นแบบว่า อ่าอาจจะเป็นฟันที่แบบฟันฟันเกย์อะไรเงี้ยมามิงก็มองว่ามันก็สวยอะ <laughs> ใช่ก็เลยอยากนำเสนออยากอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าแบบว่าเราทุกเราทุกคนสวยนะอะไรเงี้ยใช่เหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้มันก็สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆใช่ไหมทุกคนบางทีเราก็แบบไปดูไปเสพเยอะมากๆจนบางทีมันทำให้เรากลายเป็นไม่ชอบตัวเองอะไรอย่างนี้เอ้ยทำไมเราไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันก็จะนำพาไปสู่ความทุกข์ใช่ไหมทุกคน <laughs> ใช่แต่ถ้าเราสามารถแบบ ยอมรับ แล้วก็มีความสุขแล้วก็คิดคิดว่ามันแบบมันมัน special นะแบบ เฮ้ยเรามีตรงนี้คนเดียวนะอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็แบบสวย special อะไรอย่างงี้ เราไม่จำเป็นต้องไป ฟิตกับ beauty standard อะไรเงี้ยอืม โปสเตอร์เธอทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นเว้ยอืม ดีใจค่ะ ดีใจที่ เอ่อ message มันได้แบบว่ามันได้สื่อไป ก็อยากให้โปสโปสเตอร์นี้ได้เป็น เหมือน ได้ สื่อ อะไรบางอย่างให้ทุกคนได้รับรู้ได้ได้จุดประกายบางอย่างหรือว่าอะไร <laughs> แล้วมันก็แล้วมันก็เข้าแนวแบบวาบิซาบิด้วยแบบ ความสวยงามที่ไม่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้